ค่ะกลัดนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เดินอยู่นะคะ ในพื้นที่ส่วนหนึ่งของเชียงใหม่นะคะ นั่นคือแถวเชียงใหม่แลนด์นะคะกำลังจะเดินไปที่สำนักงานบัญชีสาขาเชียงใหม่ วันนี้เปิดตัวนะคะอลังการลั่นกองนะคะ จริงๆตอนแรกนึกว่าพูดเล่นว่ากองสะบัดชัยโอ้ตอนตัดริบบิ้นลั่นกองสะบัดชัยจริงๆ ดังนั้นวันนี้นะคะก็เลยจะมาเราเรียกกันว่า มีเขาเรียกกันว่ามีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับท่านที่ทำการค้าอยู่โซนภาคเหนือ อยู่เชียงใหม่ก็ดี เชียงราย แม่ฮ่องสอนนะคะลำพูนลำปางน่านนะคะน่านน่านเชียงใหม่หรือเปล่านะคะนะคะดังนั้นน่ะอยู่ในโซนภาคเหนือนะคะ ตอนนี้ครูอาจนะคะแล้วก็ทีมบริหารเนี่ยเราเลือกทำเลเชียงใหม่นะคะเป็นจุด นะคะบัญชาการในโซนภาคเหนือนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสาขาแต่ว่า ไหนๆก็มาพูดคุยตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะมาพาดูทำเลก่อนค่ะ ด้านหลัง นี่นะคะ ก็จะเป็นถนนมหิดลนะคะ ตรงจากถนนมหิดลเข้ามาในเส้น เชียงใหม่แลนด์แค่ สี่ร้อย เมตร ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ถ้าคุณจุดสังเกตเวลามาเนี่ยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะอืมนะคะ ตรงข้ามช็อป vivo นะคะ ก็ตรงนี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็ขอต้อนรับสู่สาขาเชียงใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปพูดคุยนะคะกับเจ้าของและผู้บริหารสาขาเชียงใหม่นะคะพี่รินนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เราเลือกทำเลตรงนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้คุณน่ะมาหาได้ง่าย มาฟังสัมมนาได้ง่าย เพราะที่นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์อบรมเหมือนกันนะคะอ่ะถึงเวลาแล้วนะคะ นี่ก็จะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ จริงๆหาง่ายอย่างที่บอกว่าพิกัดก็คืออยู่ตรงข้าม vivo Office ที่เชียงใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน จะบอกว่าเมื่อเช้าใช่ไหมคะ มีบรรยากาศแบบอบอุ่นมากนะคะ เต็มเลยนะคะ มาร่วมแสดงความดีใจกับพี่รินนั่นเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผู้บริหารสาขาเชียงใหม่กันนะคะ นั่งรออย่างเป็นทางการอยู่นะคะ มีกองเชียร์ด้วยค่ะนะคะเขาเขามีกองเชียร์กันอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่ <laughs> เอาคุณแม่ออกกล้องด้วยนะคะเอามาดูค่ะอ่านะคะ แหมนั่งสบายมากพี่รินค่ะ เมื่อกี้พาไปเดินดูข้างนอกมานะคะสักนิดหนึ่งปรึ๊ดนี้ค่ะนะคะ ตัวเลขยังไม่ขึ้นเลยอ่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ขวัญก็เลยพามาพูดคุยนะคะ กับเขาเรียกกันว่าผู้บริหารและก็เจ้าของสาขาเชียงใหม่นะคะ ภายใต้แบรนด์บัญชีอย่างง่าย ตั้งอยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวกนะคะ คุณสามารถมาหามาพูดคุยมา เขาเรียกว่ามาปรึกษาได้ง่ายมากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมีโปรโมชั่นตอนเปิดสาขาด้วยพี่ริน ดีนะดีไหมนะคะอ่ะดีนะคะพี่รินค่ะ
ค่ะ ดี ดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ อ่านะพี่รินแนะนำตัวหน่อยแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงสายตึงอ่ะถือไปก่อน
ค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพัชรินทร์จันตะเจริญนะคะ เรียกว่าพี่ลินนะคะ
อืม
อ่าจบปวชปวสนะคะจากราชมงคลอ่าภาคพายัพนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จบอ่าบัญชีเกียรตินิยมนะคะ จากอ่ามอแม่โจ้นะคะ แล้วก็จบอ่า เอ็ม บี เอ นะคะ จากมอแม่โจ้เหมือนกันนะคะ ปัจจุบันเป็นอ่าผู้สอบบัญชีภาษีอากรนะคะ
อืม
อ่าสามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ทุกเรื่องทุกกรณีนะคะเราเราจะช่วยให้คำปรึกษาอย่างเป็นอย่างดีค่ะ
ใจดีจังเลยนะคะ <laughs> นะคะอ่ะอย่างนี้ก่อนนะคะถามว่าเชียงใหม่ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ถ้าสมมติจะมีคนเดินทางมาเมื่อกี้ขวัญพาไปเดินดูข้างนอกมาแล้ว
ค่ะ
ขวัญบอกว่าจากอะไรนะคะเออแป๊บนึง จากถนนมหิดลใช่ไหม
ค่ะมหิดล
เข้ามา สี่ร้อยห้าสิบ เมตรไม่เกิน
ค่ะ
อ่านะคะสำหรับท่านที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าช่วงเปิดสาขามีโปรโมชั่น พี่ลินทำภาษีฟรีปีหนึ่งนะคะเฮ้ยพูดเล่นนะคะ
ไม่ไม่ อันนั้นแรงไปค่ะ
อันนั้นแรงไปนะคะโอเคนะคะในสาขาเชียงใหม่เนี่ยนะคะคุณก็เดินทางมาสะดวกหรือถ้าคุณบอกว่าอุ้ยขวัญมันอยู่ตรงนั้นก็จริงแต่ว่าพอดีพี่อยู่ไกลอยู่แม่ริมนู่นโทรมาปรึกษาได้ไหม
ค่ะโทรมาปรึกษาได้ค่ะหรือว่านัดเจอในสถานที่ที่ท่านสะดวกก็ได้ค่ะแต่ว่าออฟฟิศเรานี่สะดวกสบายนะคะเดี๋ยวเราจัดที่นั่งรับแขกท่านอ่าแยกโซนเป็นอย่างดีเลยค่ะเชิญเชิญที่ออฟฟิศได้ค่ะ
อืม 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 อื ม อืมได้เลยสบายเลยนะคะดังนั้นเนี่ยขวัญก็บอกเอาไว้อย่างนี้นะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขวัญบอกหรือว่าเดี๋ยวขวัญจะพิมพ์เบอร์เอาไว้นะคะศูนย์แปดเก้าค่ะสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เบอร์ตรงพี่ลินรับสายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเบอร์ลินเลยค่ะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ
อืม อืมนะคะ
ค่ะ
ประเด็นคือปกติแล้วเราไม่ได้บอกเบอร์สาขาโดยตรงดังนั้นนะวันนี้พอคุณฟังตัวเลขหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ไปเมื่อสักครู่แล้วถ้าคุณอยู่ ทำธุรกิจในโซนภาคเหนือนะคะไม่ใช่แต่เชียงใหม่นะเราดูโซนภาคเหนือทั้งหมดเลยนะคะคุณสามารถโทรมาฮัลโหลคุณรินหรือเปล่าดูจากไลฟ์ในเพจบัญชีง่ายอยากจะปรึกษาภาษีจังเลยพี่ลินก็บอกว่าถ้าว่างตอนนั้นตอบได้เลยไหม
ตอบได้ทันทีค่ะถ้าเกิดว่าอ่าเป็น basic ทั่วไปนะคะเราสามารถตอบได้ทันทีแต่ว่าถ้าอ่าเป็น อ่าธุรกิจที่เชิงลึกหรือว่าอ่า
เชิงลึก
ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ เป็นพื้นฐานที่ที่ธุรกิจโดยปกติเป็นกันอย่างเงี้ยค่ะเราจะขอเวลาไปศึกษาข้อมูลที่แม่นยำเพื่อกลับมาตอบอะนะคะ
อืม
แต่โดยทั่วไปแล้วอะค่ะเราสามารถตอบได้ทุกคำถามอยู่แล้วนะคะมันมีบางธุรกิจเท่านั้นที่ทางแม้แต่ทางสรรพากรก็ยังไม่สามารถที่จะให้แนวทางได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นต้องขอเวลานิดนึงค่ะ
อืม อืม อ่า หลักๆก็คืออย่างนี้ว่าถ้าโทรมาแล้วสะดวกคุยก็เดี๋ยวให้คำปรึกษาเลยนะคะตามเบอร์นะคะศูนย์แปดเก้านะคะสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แหมหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นั่นก็ เค เอฟ ซี อันนี้อันนี้คือโอเค
ใช่จำง่ายค่ะ
ย้ำนะคะ ศูนย์แปดเก้า นะคะ สี่สองเก้า หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เดี๋ยวก็จะพิมพ์เข้าไปด้วยนะคะ ฝากทีมงานพิมพ์เข้ามาใต้โพสต์ก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเบอร์นี้สามารถโทรมาพูดคุยกับพี่ลินได้ อย่างที่บอกมีด้วยเหรอธุรกิจที่มันเชิงลึกขัดตอบแบบนี้
เชิงลึกมีมีค่ะเอาง่ายๆอย่างอย่างล่าสุดอะค่ะ
อืม อืม
ลินไปทำของอาจจะคล้ายๆ Forex นะเพราะว่าค่ะถ้าบางบางผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยอาจจะฟังอยู่อะค่ะมันของธุรกิจที่ลินจับที่ล่าสุดเนี่ย
อุ้ย จริงปะ อืม อืม
ก็คือเป็น storage ค่ะเป็นการเช่าพื้นที่บนเซิร์ฟเวอร์อะค่ะซึ่งตอนนี้มันตีไม่ได้ว่าเป็นค่าสิทธิ์หรืออ่าเป็นสินทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นค่าเช่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืม ค่าเช่า อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเราต้องอ่าหาข้อหารือหรือว่าปรึกษาสรรพากรหลายๆเขตอะค่ะเพราะตอนนี้ลูกค้าก็แต่ละเขตสรรพากรก็ตีมาไม่เหมือนกันนะคะคุณอาจค่ะ
อืม อืมอืม
ก็อย่างเคสแบบนี้ค่ะเราก็ฟันธงยังไม่ได้อะค่ะ
อืม ได้
ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นความเชี่ยวชาญหรือนะความเป็น specialist คืออะไรก็ตามที่แม่นยำฉันตอบได้นะคะในทีมพวกเราเป็นอย่างนี้หมดเลย อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นเรื่องใหม่ ตอนแรกปีที่แล้วตอนเปิดสาขาที่ภูเก็ต
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหคริปโตกำลังเฟื่องเลยนะคะครูอัดกับภูเก็ตเฮ้ยครูอัดกับพี่อุ่นที่ภูเก็ตเนี่ยเราต้องนั่งประชุมกันค่อนข้างบ่อยเลยว่า เอ๊ะถ้าลูกค้าเราขุดบิตคอยน์ในนามบริษัท อืม เล่นเกมในนามบริษัทแล้วได้เหรียญมาหลายอย่าง อันนั้นก็ต้องศึกษากันดู แต่โดยปกติทั่วไปนี่พี่ลินก็ดูหลายกลุ่มเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
บุคคล บริษัทออนไลน์
ออนไลน์มีด้วยค่ะ
อันนี้ก่อสร้างอสังหาก็ดูอยู่
ใช่ค่ะ
อสังหาตอนนี้ในเชียงใหม่ก็กลับมาฟื้นฟูค่อนข้างดี เนอะ
ค่ะมีผู้ประกอบการติดต่อมาเยอะอยู่ค่ะพวกสร้างเพื่อขายนะคะก็คือเป็นกลุ่มของอสังหาค่ะ
อ่า อืม อ่าดีเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งว่าซึ่งซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ยกเว้นแวตนะคะแต่ก็ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะกับภาษีบำรุงท้องที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะซึ่งก็มี
อืม
detail ของมันอยู่อะค่ะ
อืม
ค่ะ
แปลว่าในกลุ่มธุรกิจสร้างบ้านขายจะในนามบุคคล ไม่ว่าจะเป็นแบบทำในนามบริษัทจัดสรรเล็กจัดสรรใหญ่ดูแลได้
ค่ะได้ค่ะ
งั้นฝากข้อควรระวังเอาไว้กับธุรกิจอสังหาหน่อยสิว่าอ้าวถ้าทำอยู่ถ้าท่านที่ทำอยู่หรือคนที่ใกล้ตัวทำอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ดินอยากจะมีข้อข้อคิดหรือข้อควรระวังของธุรกิจนี้อย่างไรอ่ะเชิญหน่อย
ค่ะ ข้อควรระวังของธุรกิจอสังหาเนี่ยนะคะก็คือว่าที่เคสที่เราเจอเนี่ยนะคะคือว่าลูกค้ายื่นโอนนะคะไม่เท่ากับเงินที่ตัวเองรับอะค่ะตัวเนี้ยก็ควรที่จะสอดคล้องกันนะคะดังนั้นเนี่ยภาษีที่ถูกหักนะที่กรมที่ดินนะคะมันจะไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นให้ราคาโอนนะคะกับราคาที่รับอะค่ะให้เท่ากันแล้วก็
อืม อืม อืม
องค์ประกอบของธุรกิจอะค่ะซึ่งบางเจ้าอะค่ะทำอสังหาทำ ก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่มีต้นทุนทางด้านค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแต่บิลซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันทำให้เป็นพิรุธได้อะค่ะว่าเอ้ยเราเราเลือกบิลมาไหมหรือว่าเราไม่ได้แสดงค่าใช้จ่ายที่ครบถ้วนนะคะ
อืม อืม อืมอืมอ่า
ค่ะ
นะคะอ่ะมาดูสักหน่อยนึง ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า หลายๆธุรกิจนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้มีที่ปรึกษาหรือผู้ที่มีการเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ให้คำแนะนำที่ดีในเชิงระบบการจัดการหลังบ้านผู้ประกอบการส่วนใหญ่พี่รินขา เขาจะถนัดอย่างนี้อ้าวหาลูกค้าลุยเลยบุกตลาดเลยนะคะ
ใช่
สร้างมาเพื่อขายลูกค้าอุ้ยลูกค้าจองดีใจมากเดินหน้าเรื่องระบบหน้าบ้านค่อนข้างดีแต่ว่าเราเรียกกันว่าละเลยแล้วกันนะคะละเลยบ่อยๆจนทำให้กระบวนการบัญชีนั้นบกพร่องแล้วแน่นอนพออะไรมันบกพร่องปุ๊บมันจะเกิดเขาเรียกว่าจุดพิรุธโผล่บุดขึ้นมานะคะสรรพากรก็จะเห็นตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะดังนั้นเนี่ยท่านที่ทำธุรกิจอยู่ในโซนภาคเหนือนะคะวันนี้เรามีนะคะสาขาเชียงใหม่นะคะที่พร้อมจะดูแลในทุกๆงานบริการเลยนะคะ งานทำงานจดบริษัทก่อน
ค่ะ
จดช่วงนี้ได้ไหมได้ นะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสองจดต้นปีได้ไหมได้มาจองบริการเอาไว้ก่อนทำไมล่ะเพราะโปรโมชั่นช่วงนี้เปิดสาขาเชียงใหม่คือนอกเหนือจากที่คุณจะมาเป็นลูกค้าภายใต้บัญชีอย่างง่ายจดบริษัทดูแลรายเดือนรายปีคุณจะได้รับสัมมนาฟรีด้วยสาขาอื่นจังหวัดอื่นยังไม่มีนะพี่ลิน
ได้
เนื่องจากว่านะ
ขอบคุณคุณอ่านมากค่ะ
เนื่องจากว่าอย่างที่บอกเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่กว่าจะมาบ่อยเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยไปบ่อยมากนะคะจนเราอ่ะรู้เลยว่าโอ้โหผู้ประกอบการในแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องการความรู้บัญชีภาษี เราเป็นมากกว่าสำนักงานบัญชีเราเป็นเหมือนคู่คิดหนึ่งเราจะให้ความรู้ความเข้าใจคุณจนกว่าคุณเนี่ยจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องเราจะวางระบบให้จนกว่าคุณเนี่ยระบบการงานระบบ paper ข้างในจะเรียบร้อยแล้วเราจะทำบัญชีให้ละเอียดนะคะถูกต้องและประหยัดภาษีที่สุดอันนี้เป็นหัวใจของงานบริการของบัญชีอย่างง่ายอยู่แล้วดังนั้น หนึ่งใน service ของเราจดจัดตั้งนะทำนะวางระบบนะเรามีงานสอนแล้วเชียงใหม่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะนะคะตอนนี้ก่อนก็ขึ้นมาดูเรื่องของโรงแรมการจัดสัมมนาเรารับจำนวนจำกัดนะคะที่นั่งนะคะขายบัตรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเรียนเต็มวันแต่ถ้าเป็นลูกค้าบัญชีอย่างง่ายสาขาเชียงใหม่ไม่ว่าคุณจะมาจดบริษัทมาจองไว้ก่อนพี่เด่นทำปีหน้า
ค่ะได้ค่ะ
อ่า นะคะหรือมาเข้าเป็นที่ปรึกษาคุณจะได้บัตรที่นั่งนี้หนึ่งบริษัทสองใบไม่ต้องจ่ายตังค์ซื้อนะคะเพราะเดี๋ยวคุณจะเห็นแล้วนะคะ
ให้สองคนเลยเหรอคะ
ให้สองคน แบบนี้หุ้นส่วนกันมาเรียนคนเดียวเดี๋ยวฉันเก็บไม่หมดเธอเธอมาเป็นเพื่อนหน่อยสิได้ไหม
ค่ะ
อ่าหนึ่งองค์กรให้สองที่นั่ง นะคะแปลว่าอะไรคะโปรโมชั่นคือคุณจะได้รับสิทธิ์นะคะเข้าสัมมนาการประหยัดภาษีที่จัดที่เชียงใหม่นะคะช่วงเวลากว่าจำแม่นไม่ค่อยแม่นอยู่ที่ สามถึงห้า พฤศจิกา เรียนภาษีปลายปี แม้ช่วงนี้คุณจะยุ่งอยากให้คุณจัดเวลาเพราะว่าการเรียนภาษีปลายปีก่อนปิดงบการเงินมันคือจังหวะดีที่สุดที่คุณควรต้องรีบเรียนรู้แล้วจัดขมวดค่าใช้จ่ายให้จบภายในปลายปีนะคะเชียงใหม่จัด นะคะเดือนต้นเดือนพฤศจิท่านที่เป็นลูกค้านะคะอยู่ภายใต้แบรนด์บัญชีอย่างง่ายสาขาเชียงใหม่คุณได้รับสิทธิ์ที่นั่งฟรี แน่นอนหนึ่งองค์กรสองที่นั่งมูลค่า ห้าพัน นะฟรีนะ นะคะแบบนั้นฝากพี่รินดูแลหน่อยนะแปลว่าจดจัดตั้งจดได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ห้างหุ้นส่วนบริษัทจดได้ไหม
ได้หมดค่ะ
ได้นะคะแล้วก็วางระบบได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้มีทั้งวางระบบฟรีและนะคะมีบริการวางระบบสำหรับกิจการที่มากกว่าสามสิบล้านขึ้นไปเราเข้ามาวางให้เราเข้าไปตรวจสอบให้ถึงที่บอกกระบวนการทั้งหมดได้เลยนะคะเพราะทีมที่โซนภาคเหนือ มีองค์ประกอบครบถ้วนแล้วค่ะสอนได้ ทำได้ปิดงบได้และวางระบบได้ทั้งหมดเลยนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะก็ทวนเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะคะศูนย์แปดเก้านะคะสี่สองเก้า หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เดี๋ยวขวัญพิมพ์เบอร์เอาไว้ให้ในแชทนะคะอ่าพี่รินฝากอะไร เป็นข้อคิดสำหรับการทำธุรกิจกับสมาชิกทางบ้านหน่อย
ค่ะตอนนี้ลินก็เจอว่าผู้ประกอบการหลายท่านนะคะเป็นกังวลนะคะกับการยื่นภาษีของตัวเองนะคะ อยากให้ท่านสำรวจนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัวเองเนี่ยมีรายได้จริงๆเท่าไหร่นะคะไม่ใช่อาศัยว่าตัวเองเดินเข้าไปให้สรรพากรประเมินแล้วก็เชื่อถือเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเราทำถูกต้องแล้วนะคะไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนเจ้าหน้าที่กี่รอบกี่ครั้งนะคะเราก็มีความมั่นใจนะคะแล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ยก็ได้เดินหน้าได้อย่างเต็มที่นะคะไม่ต้องมากังวลว่าเออตัวเองจะโดนเรียกภายหลังหรือว่าอะไรนะคะทีมบัญชีอย่างง่ายของเรานะคะทุกสาขานะคะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและแนะนำท่านนะคะดินเชื่อมั่นว่าน้องๆทุกสาขานะคะ จะสามารถช่วยเหลือท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอฝากบัญชีอย่างง่ายสาขาเชียงใหม่ไว้ด้วยนะคะ
ทวนเบอร์อีกทีนึงค่ะ
ค่ะ สามารถโทรมาหาลินได้นะคะหรือว่า add ไลน์ได้นะคะเบอร์ศูนย์แปดเก้าค่ะสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
ปรึกษาฟรีนะ
ค่ะปรึกษาฟรีค่ะ
โอ้ยนะคะได้เลยนะคะขวัญก็กลัวพี่ลินจะเหงานะคะโทรมาคุยกันได้เลยสมมติว่าเออขวัญพี่มีสำนักงานบัญชีดูแลอยู่แล้วแต่อยากได้ความคิดเห็นอันนี้โทรมารู้จักกันเป็นเพื่อนกันเอาไว้ก่อนอย่างน้อยตอนนี้บัญชีอย่างง่ายเรามีที่เชียงใหม่แล้วนะคะให้เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการดูแลด้านงานบัญชีนะคะว่าจะเป็นเรื่องของการจดจัดตั้งจัดทำอบรมหรือวางระบบก็ตามนะคะขวัญอยู่ที่นี่แหละเหมือนกันคอยดูบริหารจัดการควบคู่กันไปกับพี่รินนั่นเองนะคะก็มีพีทคอยอยู่ร่วมดูด้วยเหมือนกันนะคะขวัญก็ฝากสาขาเชียงใหม่เอาไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ